วิมลอยากได้อะไร
วันนี้แหลกวันนี้แหลก
ผมอยากได้ เอส จี พี่
อยากได้ เอส จี อาร์จัดไป
อยากได้พี เอฟ อยากได้ พี เอฟ
ถามทีมหรือยังถามทีมหรือยัง
เอส จี ชนะตาแรกอะ
เอา พีเอฟเอา พี เอฟ เอา พีเอฟ
เออ
เอา พี เอฟ
คือมันพลิกกันรัวๆเลยอ่ะ อ่ะอ่ะมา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 เอาทีม ทีมสุ่มให้ทีมวิมลก่อนสุ่มอ่ะสุ่มทีมก่อนนะว่าได้อะไรนะ
Center Center
พี เอฟ พี เอฟ พีเอฟ
จะเป็นสุ่มให้ทีมข้างบน
โอนกับเซนเตอร์
พีเอฟ
ก่อนนะครับ V Vaccine แล้วก็ V Kilos นะครับเฮลิคอปเตอร์นะตามนี้นะ
Center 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 เถอะสาธุ
พีเอฟพี เอฟ พี เอฟ
เซนเตอร์ยังไม่ออกเลยนะ
เซ็นเตอร์ไปเซ็นเตอร์ไป
Center ต้อง Center แล้วขนาดเนี้ย
เฮ้ยเลขสองอะไรวะ
S สอง เอ จี
เอจีเหรอ
พีเอฟ
เอ จี S สอง
ใช่ป่ะ
เอจี
โอ้
เอ จี เออ นี่สุ่มเอ้ยวิมลมันอยากได้
โอ้โห
ตอนนี้อะไรอะขอพีขอ
พี่ จะพูดทำไม
ขอ พี จี ขอ พี จี ไม่ก็เอสบอกเลยชนะแน่นอน
อ่ะอ่ะ เอ จี อีกข้างล่างอยากได้อะไร ข้างล่างอยากได้อะไร
พี จี กับ เอ เอฟ
พี จี กับ เอส เอฟ เหรอ พี จี เอส เอฟ นะ อ่ะพร้อมนะ
เขาเอาออกอยู่เนี่ยพี่ตั้มเอาออกอยู่นั่นแหละ
ไม่ได้ออกนี่ไงก็พี่ก็
พูดเล่น
stream อยู่เนี่ยจะยุติธรรมทุกคนไม่ต้องห่วงหรอก อ่ะอ่ะพร้อมนะ อันนี้คือวิมลอ่ะอยากได้ เอส จี เดี๋ยวมาดูทีเด็ดวิมลกัน
ผมพูดเล่น
หนึ่ง
อย่าอย่า
เฮ้ยเลขหนึ่ง
โอสภา
อย่าพีเอฟ
เซนเตอร์
Center แฮะ
ฮะฮะฮะเดี๋ยวได้เซนเตอร์เหรอ
Center
เซนเตอร์ปะทะ เอส จี เอออยากดูอยู่พอดีเลยว่ะ
โหจบละ
ทีมยอมแพ้มีนะพี่
เออ อะไรเหรอยอมยอมเลย
จบละ
ซันเดจาวัวซันเดจาวัว
เปล่า เอาเอาไงยอมแพ้เลยเปล่า
ไม่ไม่ยอม
เอาไม่ยอมไม่ยอม
ไอซันเดจาวัว
ยอมได้นะตอม
เออ
แน่ใจไม่ยอมแน่ใจนะ
โอ้ยไม่ยอมดิพี่
เฮ้ยผมไม่มีเซนเตอร์อะ
ไม่มีเซนเตอร์อ้าวยังไง พูดจริงพูดเล่น
พูดเล่นพูดเล่น
โอซันโมซัน
มีอยู่
ถ้าตรวจ
โมซันมีทุก
มีอยู่
ตรวจสอบว่ามีนี่คือแพ้บายนะ
ตัวพี่
ถือว่าโกหก
ผมผมมีอยู่ครับมีอยู่ครับ
เฮ้ยซานซานพูดเลยนะเดี๋ยวนี้
อ่ามีอ่ารีบมีเลยวะ <laughs> ตกลงไม่ยอม ไม่ยอมใช่ไหมทีมอะตอมไม่ยอมใช่ไหม
เอ้า
ไม่ยอมยอมทำไม
งั้นพี่ขอสัมภาษณ์นิดนึงทีมอะตอมเนี่ยเซนเตอร์เนี่ยสู้ได้ไหม เอส จี เนี่ย
โอ้
โอเซนเตอร์โอดักกับรันโกก็ชนะแล้วพี่มันรบกวนได้อะ
มันจะสู้ยังไงเนี่ยพี่มันจะสู้ยังไงก่อน
เออตบมืออ่ะอ่ะ
อืม พอดีว่ามีมาสายมีรันโกงไง
อ่ะ อ่ะอ่ะแล้วอ่ะอ่ะวิมลทีมวิมลดีกว่าอ่ะวิมลว่ายังไง เอส จี สู้ได้ไหมเซนเตอร์
ผมไม่มีเอสจีเลย
ผมมีทุกตัวพี่
แล้วสู้ได้เปล่าเจอเซนเตอร์ทั้งทีมอย่างเงี้ย
ไม่รอด
ไหวพี่น่าจะ
ไม่รอด
พี่ปั่นพี่
มาเจอก่อนแล้ววิ่งบล็อกมาดู
ไหว ไหวมีคนบอกไม่รอดอีกคนบอกไหวอ่ะอ่ะเดี๋ยวมาดูเกมแข่งกันอ่ะแยกย้ายไปคนละห้องจะได้ไม่ตีกัน
โอเคป้าตาม
อ่ะพี่ไปพากก่อน
ฝั่งนู้นออก
รอไปห้องผม
อ่ะเดี๋ยวมาดูนะครับผมเจ้าวันนี้ เอส จี ปะทะเซนเตอร์นะครับผม เอส จี ทั้งทีมปะทะเซนเตอร์ทั้งทีมนะพี่อยากดูอยู่พอดีด้วยว่ะโคตรชอบเลยอ่ะเออชอบแบบอยากเจอพอดีนะแล้วพี่มหาศาลอะเป็น main เซนเตอร์อยู่แล้วอะไม่กลัวอยู่แล้วอะเออเซนเตอร์ main เซนเตอร์นะครับผมอะตอมนี่ก็เล่นเซนเตอร์ได้แต่ว่าอ่ะส่วนใหญ่จะเล่นเป็น พี จี นะครับซัด เอส จี สวะเฮ้ยชื่อก็บอกอยู่แล้วอะซัด เอส จี สวะนะครับผมจังหวะนี้ยังไงดูถูกทีมข้างบนข้างบนเขา เอส จี ทั้งทีมนะอันนี้ตั้งชื่อรอเลยนะตั้งชื่อรอเลยรู้ว่าจะมาแข่งกับ เอส จี ทั้งทีมนะครับผมจัดไปซัด เอส จี สวะ ออกว่าออกเสียงว่าซัดนะครับใครอย่าลากยาว ซี วี เอส เอส จี จะตามยังไงทันอ่าเดี๋ยวรู้เดี๋ยวรู้ เชียร์พี่วิมลอันนี้ข้างล่างเขาข้างล่างอ่ะเขาแบบเซนเตอร์เข้มอ่ะสองคนเนี่ยเขาเข้มอยู่แล้วแต่ว่าซัด เอส จี สวัสดิ์พี่ไม่รู้ว่าเขาเล่นตำแหน่งอะไรนะครับพี่ไม่รู้นะว่าเขาเล่นตำแหน่งอะไรแต่เข้มแน่นอนนะข้างบนวัคซีนเนี่ยคือเล่นในทุกตำแหน่งทั้งเซนเตอร์ทั้ง เอส จี แต่ได้ เอส จี นะฮะทีมบนได้ เอส จี ทั้งทีมนะ วี คีรอสนะครับผมแล้วก็เฮลิคอปเตอร์นะเขาจะเล่นยังไงวะ จินจินจินมันต้องยืนพื้นอยู่แล้ว นักเลงทางการแพทย์ของเรานะวีวัคซีนนะครับผมเล่นจินนะอืออย่างเอาอ่ะมายืนเซนเตอร์แน่นอนนะจังหวะนี้ แล้วก็ข้างเขาอ่ะ จริงๆจะจะ rebound สู้ได้อย่างไรข้างเขาเซนเตอร์สามฮัลโหลข้างเขาอ่ะอะตอมเล่นอ่ากอและนะครับพี่มหาศาลเล่นอาคังงินะครับซัด เอส จี สวะนะชื่อก็บอกอยู่แล้วมาเพื่อซัด เอส จี เลยนะครับผมเล่นฮานาร่างแรกนะอ่ะ แล้วก็ วีคีรอสนะครับเล่นชิโอซากินะครับเฮลิคอปเตอร์เล่นโคชิโนะนะครับจังหวะนี้ยังไงใครจะเจ๋งกว่ากัน
เรามาพังทำลายความเหงา พังทำลายความเศร้า ทำลายล้าง Channel ลุยไปกับทำลายล้าง Channel เกมมีไว้เล่นสนุก เล่นนี่มันสุดๆ ทำลายล้าง Channel ลุยไปกับทำลายล้าง Channel
เซนเตอร์กับ เอส จี ใครจะเจ๋งกว่ากันเอ้ยวันนี้ดีว่ะสุ่มไม่ซ้ำตำแหน่งเลยนะครับรอบแรกก็ เอส จี ปะทะ Small รอบสองก็ Power ปะทะ Small รอบนี้ก็เป็น Center ปะทะ เอส จี ดีมากๆเลยนะครับได้ดูกันครบทุกอรรถรสเลยนะอ่ะจัดไปแล้วดูแรงนะครับผม <laughs> โอ้โห ข้างนี้สุดยอด Slam Dunk สามคนนะเล่นเซนเตอร์นะครับผมกลัว rebound ไม่ได้กดเซนเตอร์มาสามเลยฝั่งนู้นกลัวยิงไม่ลงกด เอส จี มาสามเลย อ่ะมาดูกันว่าใครเจ๋งกว่ากัน jump ball ถ้าจีน jump ball ได้นี่คือยังไงวะฮาเลยนะตอนนี้พี่มหาศาลมือสั่นแล้วนะกลัว jump ball ไม่ได้นะแล้วก็เป็นไปตามคาดนะเซนเตอร์มันต้อง jump ball ได้แล้วแสกหน้าไปนะครับผมแล้วมีคนวิ่งออกไปข้างสนามมีเพื่อนมาเรียกหรือเปล่าวีคีรอสลืมหรือเปล่าว่าเพื่อนกันกันอยู่อ้าวแล้ววีคีรอสอ้าวอ้าวผมไม่ใช่คนบุกเหรออุตส่าห์หาช่องไม่ใช่นะโหลไปแล้วหนึ่งนะครับผมจังหวะนี้ตื่นเต้นไปแล้วหนึ่งนะครับผมเฮลิคอปเตอร์จ่ายคีรอสนะครับคีรอสว่ายังไงจ่ายจีนจีนรับบอลไม่ได้นะครับผมจังหวะนี้มือสั่นหรือเปล่าแล้วเซนเตอร์อืมสบายสบาย จ่ายไปว่ายังไงชิโอซากิจินหลอกหนึ่งจังหวะชิโอซากิชิโอซากิหลอกอีกจินหลอกอีกแข่งกันหลอกใครหลอกท่าสวยกว่ากันชนะแล้วโคชิโนะไม่ยิงไม่เละไม่เลยนะครับผมแล้วโดนเลยครับโอ้โหเซนเตอร์กระโดดย่ำไปเลยนะจังหวะนี้แล้วปาครึ่งสนามไปนะคิดว่าเพื่อนจะ rebound ได้เหรอเพื่อนไปแล้วนะไม่มีใคร rebound ฮัลโหลเฮ้ยพี่มนต้องนายเป็นเซนเตอร์นายต้องเข้าไป rebound นายลืมหรือเปล่า นายลืมมาเด็ดแล้วจังหวะนี้ชาบูเป็นหนึ่งจังหวะ dunk อัดหน้าไปเลยแล้วกันอ่ะยับเด็กครับแบบนี้ถ้าไม่ค่อยดีแล้วศูนย์ต่อหกนะครับใครบอกว่าเซนเตอร์เสียเปรียบ เอส จี วะเมื่อกี้ใครพิมพ์วะแสดงตัวด่วน แล้วเซนเตอร์ rebound สบายๆพี่มหาศาลบอกเจอแต่เด็กๆทั้งนั้นดูดิตัวเท่าลูกว้าวโหแล้ว fadeaway นะเจอบล็อกไปเลยนะครับผมจังหวะนี้ยังไงจินโล่งแล้วจ่ายคืนเพื่อนต้องยิงแล้วแสกหน้าไปแล้วใคร rebound ล่ะครับผมไม่มียังไงล่ะอาคางิ rebound อ่าแล้วเซตตำแหน่งกันไม่ถูกต้องหรือเปล่ายังไงจีนมันต้องมายืน rebound หรือเปล่าแล้วให้โคชิโนะ layup แล้วว่าชิโอสกิยืนข้างนอกดึงตัวประกบพี่ว่าน่าจะดีที่สุดนะครับอันนี้ทีมเวิร์กยังไม่ได้นะเดี๋ยวรอเขาคิดแผนกันได้ก่อนแล้วแสกหน้าลูกที่สองนะครับผมโอ้โหเฮ้ย <laughs> โคชิโนะ rebound ตัดบอลมาได้แล้วจินว่ายังไงครับลูกที่สามเต็มมือเลยครับลูกนี้น่าจะเป็นลูกลงด้วยนะครับแล้วโดนตบแบบนี้เพื่อนกดหัวใจไปเลยละกันโอ้โหชื่อซัด เอส จี สว่างมาเพื่อปราบ เอส จี ยังไงล่ะแล้ว dunk อัดหน้าไปห่วงโยกศูนย์ต่อสิบข้างนู้นว่ายังไงครับเอาไง เอส จี เอส จี ว่ายังไง แล้วจังหวะนี้ layup ก็โดนเลยครับข้างเขาตบอย่างเข้มเลย สงสารน้องมันพี่ค่อยๆทำ โอ้โหแล้ว rebound ไปห้าลูกแล้ว dunk อัดหน้าไปเลยนะครับตอนนี้เล่นกันอยู่ฝ่ายเดียวแล้วอีกฝั่งหนึ่งมีแต่ลูกๆทั้งนั้นเลยนะครับตัวตัวแบบเล็กจัดๆเลย มองไม่เห็นหัวไหล่พวกพี่ๆเขาเลยด้วยซ้ำนะแล้วจินโอเคได้มาแล้วสองแต้มอ่ะสบายใจแล้ว เอส จี ได้มาสองแต้มสบายใจแล้วจะมีการกดยอมแพ้กันหรือเปล่าโดนยับขนาดนี้เอาแล้วจินไม่ยอมมาตบเสียหลักไปดิ อือหือ ดังดังผ่านตลอดข้ามตัวนิดนึง เราแสกหน้าไปจังหวะนี้ไม่ลงแล้วใคร rebound แล้วครับผมไม่มียังไงล่ะแล้วยังไงไม่ได้คุยแผนคุยแผนอะไรกันเลยนะ โอ้โหแล้วเซนเตอร์ rebound ไปเจ็ดแล้วก็ dunk ไปเลยนะครับโอ้โห สงสารจังเลยทนดูไม่ได้นะเนี่ยใครก็ได้ช่วยช่วย เอส จี หน่อยวะ save เอส จี ส่งไปแสกหน้าลูกนี้ว่ายังไงไม่ลงอีกแล้วนะครับผมโอ้โห แพ้ rebound ลูกเดียวอาร์ลูกบวชอ่ะโอเค อ่ะอย่างน้อยโคชิโนะก็แย่ง rebound สามเซนเตอร์มาได้เหรอวะเออ อย่างน้อยก็มีอะไรให้พูดเหรอวะ แล้ว rebound จะโคชิโนะเอามา rebound ไปสองแล้วนะแล้ว layup ไปนะ ไม่ได้จริงว่ะเซนเตอร์เขาบอกอ่ะแล้วไม่อ่ะเลก็เลไปเลยตบเสียหลักไปเลย โอ้โหแล้วเลยพี่มาสารเล่นคนเดียวเลยอ่ะ rebound ไปแปดลูกนะครับผมแล้ว dunk รัวๆเลยอ่ะ เฮ้ย ยังเอาเลยอ่ะตบเสียหลักรัวๆด้วยว่ะ อ่ะแล้วใครปิดไฟวะ <laughs> ก่อนแล้วปิดไฟยังไม่ได้บอลเลย จังหวะนี้ก็นึกไปนะครับผมยังไงถอยมาให้ฉันชูเดี่ยวโคชิโนะบอกโชว์ลงโชว์เดี่ยวอะไรเราเสียหลักไปเด้แล้วสับสามไปนะอ่ะแล้วรบกวนไม่รุนแรง โล่งด้วยแต่ไม่ลงพี่มาศาสตร์ dunk อีกแล้วอ่ะเนี่ยถ้าเอาพี่มาศาสตร์เอาไปคนหนึ่งพี่ว่าเกมนี้น่าจะสูสีขึ้นเยอะเลยอ่ะ เล่นอยู่คนเดียวเลยแล้วลูกนี้โล่งแล้วนะครับเออสี่ต่อยี่สิบสอง จะตามทันปะวะอันนี้มันเป็นการยำใหญ่เลยเนี่ย เซนเตอร์ลุมยำ เอส จี จังหวะนี้ทำร้ายจิตใจ จิตใจแตกสลายครับมูแล้ว โอเคเพื่อนกันตลอดไปนะครับตอนแรกพี่ก็สงสัยอยู่ว่าทำไม
甘いな。
เอส จี เนี่ยสู้เซนเตอร์ไม่ได้เลยนะครับทั้งที่ความเป็นจริงการ
バカな。
ทฤษฎีของทุกคนแล้วเซนเตอร์จะวิ่งตามมาปิด เอส จี ไม่ทันถ้าถึงสามอันนี้คือทฤษฎีแต่ความเป็นจริงคือ เอส จี โดนยับเลยนะครับ
うん、いい感じだ。
พี่เข้าใจเลยนะว่าทำไม เอส จี ถึงโดนยับนะครับเพราะว่าจินน่ะเป็นเพื่อนรักกอและเองไงล่ะเพื่อนกันตลอดไปส่งบอลให้แล้วเมื่อกี้นะเพิ่งมารู้ทีหลังว่าเป็นเพื่อนกันนะอันนี้คือแมตช์กระชับมิตรเฉยๆนะครับผมเขาไม่อยากทำให้เซนเตอร์เสียหน้า
もう手加減はいらんぞ。俺を信じろ。
แค่นั้นแหละ สูสีมากครับ <laughs> สูสีมากครับ
負けてたまるか。
แล้ว ulti ไปอือโอเค
負けてたまるか。
เจอตี้พี่หมาสารน่าจะตึงตึงมากตึงไม่ตึงดูเลยสุดยอด
アンビリーバブルだな。
Slam Dunk สามคนสุ่มทีมกันยังไงวะเนี่ย
俺を信じろ。
เก้าต่อยี่สิบแปดนะครับผมจินเล่นแปลกเฮ้ยมีมีคนบอกจินเล่นแปลกว่ะ
ナイスパス。
จินเขาบอกฮัลโหลผมไม่ได้เป็น
待ちくたびれましたよ。
main ไม่ได้เป็น main center ผมคือ เอส จี
打った瞬間にもう入るのを確信してた。
สับไป มัน rebound ไม่ได้หรอกเจอเซนเตอร์สามให้จินด้วยว่ะมันจะ rebound สู้เขาได้ยังไงมัน rebound ไม่ได้อะ
アンビリーバブルだな。
เอสจี มันต้องเอาแบบ รูนสามแต้มมาขึงสามอะพี่ว่าน่าจะชนะดีที่สุดแล้วแล้วก็ปล่อยเขาทำสองเต็มที่รอตบเผื่อฟลุกลูก rebound ก็ปล่อยเขารีไปเลยนะเน้นเน้นเซตบอลเอาแบบโล่งแล้วก็ยิงเซนเตอร์มันปิดไม่ค่อยอยู่ไงแต่ดูพวกเขาเล่นเด็ <laughs> ขึงทั้งสนามแล้วปาครึ่งสนามไปจังหวะนี้ว่ายังไงอะตอม
対に負けん。
อะตอม อะตอมบอกอืมตบลูก dunk มาแล้วว่ะเครื่องติดช้าไปหน่อยโอ้โหไม่งั้นเดือดเลยเนี่ยถ้าลูก dunk ไม่ผ่านตลอดบอกเลยว่าเดือดแน่นอนนะครับนี่อ่ะเออมันมาทีหลังอ่ะโอ้โหเสียดายว่าเครื่องติดช้าไปหน่อยนะคือช็อกอยู่นะครับได้
決める。
เอส จี ทั้งที่โอ้โหตบ ulti ไปเลยแล้วกัน อะตอมบอกแล้วไม่อะตบก็มาเดตบสวนไปเด ต้องจินไปรีหรือเปล่าอดีตซีจะสู้ได้เหรอค่าเขาสามเซนเตอร์อะ ให้เป็นเซนเตอร์มาอีกตัวหนึ่งยังไม่ไหวนะ <laughs> พี่ถ้าพี่เป็นเซนเตอร์อีกคนหนึ่งอะมายืนอะเขาเซนเตอร์สามเงี้ยแล้ววัดลูก rebound อะพี่จะรีได้เหรอ เอาอย่างนี้ด้วยทุกคนอะใครก็ได้เล่นเซนเตอร์มายืนอะหนึ่งคนแล้วก็เจอเซนเตอร์สามตัวเนี้ยแล้วให้ไป rebound แข่งกันอะ จะรีได้เหรอจะรีได้เหรอ สามสี่รีแพ้โคชิโนะโคชิโนะ rebound ไปสามฮัลโหลบล็อกไปสามด้วย steal ไปอีกหนึ่งครั้งนะโคชิโนะได้ เอส วี พี ไปนะเฮลิคอปเตอร์อ่ะอืมอย่างเอาอะ รู้งี้เฮลิคอปเตอร์บอกผมไปยืน C ก็ดี อย่างเอาเลยนะพี่มาสารเล่นคนเดียวเลยทั้งเกม dunk รัวๆห่วงจะพังอยู่แล้วนะทำไปสิบสี่แต้มนะ rebound ไปสิบเอ็ดบล็อกไปสี่ครั้งนะครับผมเล่นได้ยี่สิบแปด ยี่สิบแปดจุดสี่อารมณ์แบบว่าพี่แบบพี่มาเดินตบน้องๆในสนามเฉยๆนะเช็ครุ่นเช็ครุ่นอันนี้เช็ครุ่นเดินตบเช็ครุ่นนะผมโอ้โหยังเอาเลยซัด เอส จี สวะชื่อก็บอกอยู่แล้วมาเพื่อซัดเลยนะครับผมจังหวะนี้ทำไปสิบแต้ม rebound ไปสองบล็อกไปหนึ่งนะครับผมอืม อะตอมทำไปหกแต้มนะปาครึ่งสนามถ้าลงนี่คือเฮเลยนะแต่มันไม่ลงนะครับเก็บบอลไปหกด้วยว่ะ เหมือนแบบ เหมือนเขาเรียกว่าอะไรเหมือนรุ่นพี่รังแกรุ่นน้องอะอารมณ์แบบ อารมณ์แบบพายักษ์มาสู้กับมดอะไรอย่างเงี้ยแต่ละคนแบบโอ้โห ไม่มีใครออมมือใครเลยเอาติดใส่สกอร์ก่อนทีมพี่มหาศาลเข้ารอบ ใครเจอทีมพี่พี่มหาศาลนี่มีช็อกจริงๆดูเล่นกันเลย